คุณฉลวยอ่านไปทีนะ กราบพระครูอธิบายข้อความข้างล่างผมอ่านแล้วไม่ค่อยเข้าใจ นะอาตมาเขียนอันนี้ไว้ ในหนังสือไม่ใช่อาตมาเขียนเขารวบรวม ในอภิธานศัพท์อโศกหน้าเจ็ดร้อยสามสิบเจ็ด สัญญาเวทยิตนิโรธเป็นสัญญาที่ทำงานเสร็จของสัญญาสิบ เวทยิตัง คือสำเร็จเสร็จความรู้สึกความรู้ความรอบรู้ทั้งหมดจบ นะเวทยิตังจึงเป็นนิโรธที่เคล้าเคลียอารมณ์เวทนาทั้งหมด จบสมบูรณ์แบบโดยมีสัญญาเป็นตัวกำหนดให้สมบูรณ์แบบในเวทนาร้อยแปด แล้วมีนิโรธสมบูรณ์แบบ อาตมาอ่านดูแล้วก็เห็นใจผู้ที่ ปฏิบัติผู้ที่ศึกษาอยู่เหมือนกันว่ามันไม่ง่ายถึงขั้นนี้ นี่เป็นขั้นที่อาตมาพยายามอธิบายอย่างสรุปสังเขปรวบรวมให้รู้ทั้งหนึ่ง ตัวสัญญาที่ทำงาน และเขาก็แบ่งสัญญา แยกสัญญา ออกไปเป็นสัญญาสิบ แล้วก็มีคำว่าเวทยิตัง คือสำเร็จเสร็จความรู้สึกความรู้ความรอบรู้ทั้งหมดจบ เวทยิตังนี่ขยายความเป็นสำเร็จเสร็จความรู้สึกความรู้ความรอบรู้ทั้งหมดจบ เวทยิตังจึงเป็นนิโรธที่เคล้าเคลียอารมณ์เวทนาทั้งหมดจบสมบูรณ์แบบ เพราะฉะนั้นเวทยิตังนี่ก็คือ เป็นนิโรธละ เวทยิตังนิโรธังโหติ นะ เวทยิตังนิโรธังโหติ สัญญาเวทยิตังนิโรธังโหติก็คือโหตินี่คือตัวจบตัวสมบูรณ์แบบ มัน เวทนาเนี่ยผู้ที่ปฏิบัติเนี่ยจะเรียนรู้เวทนาและเคล้าเคลียความรู้สึกหรืออารมณ์ เคล้าเคลีย เข้าไป ทุกมุมทุกเหลี่ยมของเวทนาเข้าไปรู้เข้าไปสัญญาเข้าไปกำหนดรู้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 ให้รอบถ้วนแทงทะลุนอกทะลุใน ของเวทนาเรียกว่าเคล้าเคลียอารมณ์เวทนาทั้งหมดจบสมบูรณ์แบบ โดยมีสัญญาเป็นตัวกำหนดให้สมบูรณ์โดยธาตุรู้ตัวสัญญาเนี่ย เป็นตัวทำงานทั้งหมด เป็นตัวกำหนดรู้กำหนดได้สมบูรณ์แบบ ทีนี้กำหนดรู้สมบูรณ์แบบมีวิธีการกระบวนการของการกำหนดรู้สมบูรณ์แบบก็คือ เวทนาร้อยแปด กระบวนการร้อยแปดที่พระเจ้าท่านให้ปฏิบัติตัวนี้นะตัวสำคัญ เวทนาร้อยแปดพระผู้ปฏิบัติผู้ศึกษาปฏิบัติ ไม่รู้จักเวทนาร้อยแปด แล้วก็ไม่ได้ปฏิบัติเวทนาร้อยแปด โดยสภาวะเองไม่รู้จักพยัญชนะก็ตาม ถ้ายิ่งรู้พยัญชนะด้วยรู้สภาวะด้วย ว่าเวทนาร้อยแปดมีเวทนาสองเวทนาสามเวทนาห้าเวทนา หกเวทนาสิบแปดเวทนาสามสิบหก และก็เวทนาสามสิบหก สามสิบหก สามสิบหกที่เป็น อดีตปัจจุบันอนาคต นี่คือร้อยแปด เพราะผู้ที่ฟังอาตมาแล้วไม่มีปรโตโฆสะเขารู้อย่างที่เขารู้อยู่เท่านั้นเขายึดเขาก็ยึดได้แค่ที่เขายึดอยู่ เขาก็ยังโง่อยู่เขาก็ยังไม่บรรลุอรหันต์แน่นอน หรือ เชื่อว่าตัวบรรลุอรหันต์ก็เป็นอรหันต์เก้อย่างที่อาตมาพูดไปหมดแล้วแล้วก็ยืนยันไปว่าไม่ได้พูดเล่นพูดจริงๆแล้วก็ไม่ได้ผิดด้วยเขายืนยันไม่ผิดอีกด้วย
ครับ
นะ แต่ทีนี้คนเหล่านั้นน่ะ มันได้หลง มันไม่เชื่ออาตมามันเป็นเวรเป็นกรรมของประเทศไทยหรือยุคนี้ ที่อาตมาอุบัติขึ้นมาแล้วในท่ามกลาง ความยึดมั่นถือมั่นแบบ เถรสมาคมและชาวพุทธส่วนใหญ่เกือบทั้งหมดเนี่ย ได้ยึดอย่างนั้นแล้ว พออาตมามาอุบัติขึ้นอธิบาย ไม่เหมือนเขา ไม่เหมือนอย่างที่เขายึดไว้ และเถรสมาคมก็เป็นคณะใหญ่แกนหลักที่ยอมรับนับถือกันทั้งประเทศ หมดทุกสถาบัน อาตมามาพูดหัวเดียวกับเทียมรีบเขาก็จัดการตั้งแต่ต้นมาที่จะเอาอาตมาตายไม่ให้อาตมาอธิบายธรรมะได้ แม้อาตมามานั่งขยายความพระ ธรรมะพระพุทธเจ้าได้ เขาก็ถือว่าอาตมาผิดจนอาตมา ก็ไม่มีปัญหาอาตมาก็ให้เขาทำ ทำไปอาตมาก็บรรยายไปทำไปอาตมาอธิบายไปยะไปยายไปเขาทำอาตมาทำไปทำมา ด้วยสัจธรรม อาตมาก็หลุดรอดมาเป็นนานาสังวาส ตามธรรมวินัยของพระเจ้าซึ่งเป็นสัจจะชนิดหนึ่ง แล้วอาตมาก็มี ศิษย์ เป็นนานาสังวาสแล้วสมบูรณ์แบบแล้วอาตมาก็อธิบายได้อย่างที่อธิบายมาตลอดเลยตั้งแต่ เป็นนานาแม้มันยังไม่เป็นนานาสังวาสอาตมาก็อธิบายอยู่อย่างเดิมมาแล้ว ยิ่งเป็นนานาสังวาสอาตมาก็ยิ่ง
อิสระ
อธิบายง่ายเพราะว่า ตกลงตัดสินกันแล้ว อนุมัติแล้ว แอปรูป อาตมาก็สบายแล้วก็ได้ทำมาตลอดอยู่อย่างเงี้ย นะ ทีนี้ยิ่งอธิบายไปอธิบายไปยิ่งเอาหลักฐานของพระไตรปิฎกของพระพุทธเจ้าตรัสอะไรแต่มาอ้างอิงยืนยันอ้างอิงยืนยันอ้างอิงยืนยัน แล้วพวกเราก็ปฏิบัติสอดคล้องมีพฤติการมีพฤติกรรม มีบุคคลเป็นไปได้จริงมีปรากฏการเกิดจริง ยืนยันอ้างอิงว่าจนกระทั่งว่าคนทุกวันนี้ก็ยังปฏิบัติสาธารณโภคีได้ มีสารณียธรรมหกได้ เกิดเป็นคนที่ แม้หลักวันนักก้าวมายืนยันก็ เป็นได้นะเป็นคนเลี้ยงง่ายบำรุงง่ายเป็นคน มักน้อยเป็นคนกล้าจนเป็นคนสันโดษเป็นคนอะไรไตรไปจนกระทั่งถึง สุดท้ายไม่สะสมเลยมีแต่ความขยันมันเปลี่ยนวิริยารัมภะอปัจจยะ มันยิ่งชัดเจน เขาแย้งไม่ได้ตรงที่ว่า เอ๊ะพูดอย่างไรมันทำได้อย่างนั้น ทำอย่างไรมันก็พูดอย่างนั้น นะตถาวาทียถาการี หรือยถาวาทีตถาการีชัดเจน อาตมายืนยันเอาพระไตรปิฎกเอาพระบาลี คำมา กำกับ ยืนยันต่างๆนานา เขาก็ มันก็แย้งยาก อันตู้ เพราะฉะนั้นสัจธรรมที่อาตมานำมาขยายนำมาอธิบายนำมาชี้แจงขึ้นทุกวันนี้ แม้เขาจะ เข้าใจยังไม่ได้ เขาก็ไม่กล้าแย้ง ถึงเข้าใจได้บ้างแล้ว แต่เขาได้ มัน ได้ตกไปอยู่กับหมู่นั่นแล้วจะมาหมู่นี้เขาจะมาเต็มตัวหรือเขาจะมาเขาก็ อินทรีย์พละเขาก็ยังไม่พอ เขาก็ได้แต่อนุโมทนาสาธุแล้วก็ทนอยู่กับทางโน้นไป คนที่สนใจตามศึกษาอยู่ก็มี คนที่ ก็ไม่ค่อยศึกษา ก็รู้ว่าดีแต่ยังไม่ศึกษาก็มี
ครับ
คนที่ตีทิ้งเลยหักก็ไม่ต้องว่ากันมันก็ต้องมีและจะมากด้วย
ครับ
คนที่ตีทิ้งถึงไปเข้าใจผิดแล้วก็หลงผิดไปทาง หลับตาไปทางเถรสมาคม นะเป็นปริญญาเก้าเป็นด็อกเตอร์ทางพุทธศาสนาไปเรียนจบมาจากฮาร์วาร์ดอะไรเงี้ย ทั้งที่เป็นเทวนิยมเนี่ยโอ้โห ประสาทปริญญาด็อกเตอร์ทางพุทธศาสนามาโอ้โหก็ ไม่จะรู้อะไรเทวนิยม จะรู้จัก พุทธศาสนาโลกุตระพุทธศาสนาได้ยังไง มันไม่ใช่เพื่อเรื่อง เรื่อง ง่ายๆ อ่านแต่หนังสือก็ใช้ได้แล้วเข้าใจแล้วเป็นไปได้แล้วมันไม่ใช่นะ แค่จะเข้าใจเป็นสัมมาทิฏฐินี่ไม่ง่าย กายคำเดียวสักกายทิฏฐิสังโยชน์ เบื้องต้นเนี่ยขอให้มันชัดเจนสมบูรณ์แบบก่อนเถอะนะ ไม่ใช่ง่ายนะ กายคำเดียวเนี่ย นะที่อาตมาพยายามขยายความพูดอธิบายแจกแจงอยู่ นะ พอคนก็ยิ่งเข้าใจดีเข้าใจดีเข้าใจดีรอบถ้วนขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆแต่คนที่ยิ่งบอกว่า อะไรของมันนักหนาวะ เขาก็จะว่าจะอย่างนี้ นะ เป็นไงคุณฉลวยพอฟังแล้วพอเข้าใจได้ไหมอาตมาโยงใยขยายความให้ฟังสัญญา การกำหนดหมายการกำหนดรู้ เอาตั้งแต่เอาสัญญาสิบ
ยี่
สัญญาสิบมีอนิจจสัญญา หน้า หน้าร้อยแปดสิบสาม
อนิจจ
อนิจจสัญญา อนัตตา อนัตตสัญญา อสุภสัญญา อาทีนวสัญญาปหานะสัญญาวิราคะสัญญานิโรธสัญญา สัพพโลเกอนาภิรตสัญญา สัพพสังขาเรสุอนิจ
สัญญา
อนิฏฐสัญญา อานาปานสติ นะอันนี้ไม่มีคำว่าสัญญา อันนี้อาพาธสูตร พระไตรปิฎกยี่สิบสี่ข้อหกสิบนะ อนิจจสัญญาคือการทำงานของสัญญากำหนดรู้รู้อะไรรู้ความไม่เที่ยง อนัตตสัญญาการกำหนดรู้ธาตุสัญญาธาตุของผู้ที่มีสัญญาเนี่ยเรียนรู้จนกระทั่งสามารถกำหนดรู้ ถึงขั้นอนัตตาความ ความไม่ไม่ใช่ตัวตนไม่มีตัวตนได้ หรือกำหนดรู้อสุภะ โอ้ไม่น่าไม่น่าไม่น่าได้ไม่น่ามีไม่น่าเป็น นะไม่น่าใครอยาก อสุภะอสุภะสุภะแปลว่าน่าได้น่ามีน่าเป็นอสุภะไม่น่าได้ อาทีนวะ กำหนดรู้ถึงโอ้โหมันเป็นโทษด้วย อาทีนวะความเป็นโทษ ไม่ใช่คุณ ไม่ใช่กามคุณอย่างนี้เป็นต้น กามไม่ใช่คุณไม่ใช่สิ่งที่น่าได้น่ามีน่าเป็นไม่ใช่คุณ ไม่ใช่ประโยชน์ มันอาทินวะมันโทษกามกามาทีนวะ มันอาทินวะนะกามนะความใคร่อยากทั้งหลายนะไม่ว่ารูปรสกลิ่นเสียงสัมผัส อย่างไรก็แล้วแต่ มันไม่น่าใคร่มันไม่น่าได้น่ามีมันเป็นโทษ กามาทินวะ ปหานสัญญามันควร
ทำลาย
กำจัดทำลายเสียไออาการพวกนั้นอาการทั้งหลายแหละ วิราคะสัญญาจนสามารถลดละจางคลายวิราคะ ปฏิบัติแล้วก็เกิดวิราคะสัญญากำหนดรู้โอ้เราถึงกันทำให้จางคลายจนนิโรธนิโรธสัญญาจนสัญญานั้นกำหนดรู้ว่าเราปฏิบัติดับได้แล้ว ดับก็เป็นอย่างสมาธิินะมิจฉานิโรธเนี่ยเขาสะกดจิต ไม่ให้มีสัญญา มันก็ไม่รู้เรื่องอะไรก็นึกว่า กินนะห้าความดำมืด ดับชั่วคราวเนี่ย เป็นสิ่งที่น่าได้น่ามีน่าเป็น เป็นสุภกินนะห้าอย่างมิจฉาทิฏฐิ นะ อย่างนี้เป็นต้นซึ่งอยู่ในวิญญาณทิฏฐิข้อสี่หรือสัตวาส เก้าข้อสี่เนี่ย นิโรธนิโรธสัญญา
อสัญญี
แต่ผู้ที่นิโรธสัญญากำหนดรู้อย่างสมาธิฏฐิ ก็จะรู้ว่าความดำความมืดก็คือความดำความมืด นะ ความดำความมืดและนิโรธก็คือนิโรธ ไม่ใช่ความดำความมืดแต่ความไม่มีกิเลสดับกิเลสหมดสว่างไสวด้วยไม่ดำไม่มืดด้วย อย่างนี้เป็นต้น ซึ่งสุดยอดเลยนะ ข้อที่แปดสันสัพพโรเกอนาภิรตสัญญากำหนดรู้ความไม่น่ายินดี ยิ่งในโลกทั้งปวง ทุกอย่างไม่ในโลกไม่ใช่สิ่งที่น่ายินดีทุกสิ่งทุกอย่างในโลก เพราะเกิดมาในโลกนี่มันแม้คุณจะหมดทุกอริยสัจหมดทุกสี่อย่าง เป็นทุกข์ที่เลี่ยงได้ จบเป็นพระอรหันต์แล้ว ทุกอีกหกอย่างมันก็เป็นทุกข์ที่เลี่ยงไม่ได้ เป็นสัมภาระวิบากทุกข์เพราะอย่างนั้นพระพุทธพระอรหันต์ทุกองค์จึงบอกว่า แม้จะเป็นอรหันต์แล้ว ทุกสี่อย่างที่เลี่ยงได้แล้วจะเป็นทุกอริยสัจ จบแล้ว ไม่มีแล้วทุกอย่างกระนั้นก็ยังมีทุกข์ที่เลี่ยงไม่ได้ อีกหกอย่าง เป็นสัมภาระวิบากอยู่อย่างนั้นเพราะฉะนั้นพระอรหันต์ถึงบอกว่า เกิดมามีร่างมีขันธ์มีกายมีร่างมีชีวิตเนี่ย ทุกข์เท่านั้นเกิดขึ้นทุกข์เท่านั้นดับไป ดับไปส่วนที่เป็นอริยสัจแล้วมันก็ยังเหลือทุกข์ที่มันไม่ มันมันเป็นมันมีอ่ะมันเป็นทุกขขันธ์น่ะ <laughs> นะ สัพพสังขาเรสุ อนิฏฐสัญญา กำหนดรู้ความไม่น่าปรารถนาในสังขารทั้งปวง เพราะฉะนั้นเกิดมามีสังขารมีวิชาและสังขารวิญญาณเกิดมามีสังขารโดยเฉพาะมีสังขารที่ปรุงแต่งระหว่างรูปกับนาม หรือกายกับจิต หรือนี่แหละชีวิตของสัตว์โลกที่มีถ้าเป็นพืชมันก็ไม่รู้เรื่องหรอกมันไม่ทุกข์ไม่สุขไม่อะไรเกิดมาไม่รู้อิโนอิเนอะไรมันก็ขึ้นไป แต่พอเป็นสัตว์โลกแล้วนี่สัตว์เดรัจฉานมันไม่รู้เรื่องหรอกมาเป็นมนุษย์แล้ว แม้เป็นมนุษย์อเวนยสัตว์ยังศึกษาไม่ได้เทวนิยมเป็นต้น เขาก็ยังอยู่อย่างนั้นหลงสุขเป็นสุขนิยมอยู่งั้นนะ จนมาศึกษาโลกุตระของพระพุทธเจ้าตรัสรู้จึงจะรู้ว่าโอ้โห นะสุขก็ยังเป็นโลกสุขก็ยังเป็นเรื่อง สัมภาระวิบากก็ยังมีแม้แต่ทุกอริยสัจก็ยังมี เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าเนี่ยทุกอริยสัจดับได้เลยเป็นอรหันต์ก็เลี่ยงไม่ได้ในทุกหกอย่าง ที่เลี่ยงไม่ได้ ส่วนเทวนิยมนั้น ยังไม่รู้เรื่องเลยทุกที่เลี่ยงไม่ได้เขาก็ทุกข์อยู่ในใดแต่เขาไม่รู้ ยิ่งทุกอริยสัจ สี่หลักสี่อย่าง เขายิ่งไม่มีทางปฏิบัติเขายิ่งไม่ได้รู้ว่ามันมีทาง ปฏิบัติให้หมดเป็นอรหันต์ได้ด้วยเหรอ มัน มันก็อย่างนั้น ส่วนข้อที่สิบ
อานาปานส
อานาปานสติ อันนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่โลก มันมี การปฏิบัติที่เป็นอานาปานสติแบบเดรัจฉานวิชาหรือแบบเทวนิยม แบบโลกียะ มีอยู่ประจำโลก พระพุทธเจ้าอุบัติขึ้นมา ก็มาเจอนั่งหลับตาอานาปานสติ แบบมิจฉาทิฏฐิ พระพุทธเจ้าต้องมาแก้ อานาปานสตินี่ให้เป็น สติปัฏฐาน ให้เป็นสติปัฏฐาน ให้พิจารณากายเวทนาจิตธรรม โดยอานาปานสติอานาปานะอานาอาปานะหมายความตลอดที่มีลมหายใจเข้าออก คุณจะนั่ง คูบัลลังก์ตั้งกายตรงดำรงสติคงมั่น และคุณก็เห็นลมหายใจเข้าลมหายใจออกลมหายใจแล้วก็กำหนดรู้สั้นรู้ยาว ท่านก็ค่อยๆสอน ให้รู้ว่าในทุกอย่างที่เป็นสภาพสองเนี่ย มันจะมีความแตกต่างกัน เพราะเรียนรู้ลิงคะอาการลิงคะนิมิตอุเทศ อาตมาอธิบายอยู่นี่คืออุเทศ และก็ขยายความอาการ ขยายความนิมิตแล้วก็ให้เทียบกัน มันมีความต่างกัน ลมหายใจเข้ากับลมหายใจออก มันก็เป็นเทวะเป็นสองเทียบกันนะมันต่างต่างกันคืออะไรมุมเหลี่ยมแห่งความต่างกัน หายใจเข้าสั้น หายใจเข้ายาว หายใจเข้าสั้นหายใจเข้า สั้นหายใจออกสั้น หายใจออกยาวหายใจเข้ายาว หรือคุณจะหายใจออกสั้นหายใจเข้ายาวหายใจออกยาวหายใจเข้าสั้นอะไรก็ตามใจ มันก็มี ลิงคะมีสภาวะแตกต่าง จงเรียนรู้ความแตกต่างกันระหว่างสิ่งสองสิ่ง เทวะหายใจเข้าหายใจออกสองสิ่ง หายใจสั้นหายใจยาวสองสิ่ง นี่คือกายนี่คือสภาวะที่ต้องเรียนรู้อาการลิงคะนิมิต อุเทศที่อาตมาอธิบายให้ได้ก่อนว่าในโลกนี้มี อาการลิงคะนิมิต อุเทศก็ต้องฟังคำอธิบายของผู้รู้ อาตมาเป็นผู้รู้ก็อุเทศให้ฟัง ก็แจกแจงอาการนิมิตที่มันมีต่างกันอย่างไรให้ฟัง เสร็จแล้วเมื่อคุณรู้ความต่างกันทั้งหลายแล้วคุณก็ค่อยรู้ความต่างกันที่มันมีอื่นๆอีกหยาบกลางละเอียดมากมายภายนอกภายใน เคลื่อนไหว อานาปานะไม่ใช่ว่าคนมีลมหายใจเข้าลมหายใจออกได้แต่ตอนนั่ง คง คู่บัลลังก์ตั้งกายตรงสติคงมั่น คุณเดินอยู่ นั่งอยู่ เคลื่อนไหวกายทำงานสัมมาอาชีพสัมมากัมมันตะคุณก็มีอานาอาปานะมีลมหายใจเข้าลมหายใจออกอยู่ทั้งสิ้นคุณก็เรียนรู้สิ่งที่แตกต่างกัน เมื่อกระทบกันทีละคู่โดยเรียนจากศีล เป็นตัวกำหนดกระทบกับสัตว์ กระทบกับสิ่งของ พืชหรือวัตถุ กระทบกับสัตว์นั้น ก็รู้อย่างหนึ่ง ให้เกิดเมตตา เมตตากรุณาพุทธเจ้าอุเบกขาว่าเขาเป็นสัตว์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งนั้น ช่วยกันมีความปรารถนาดีต่อกัน หวังประโยชน์เพื่อสัตว์ทั้งปวงอยู่ ส่วนข้อสอง อย่าทุจริต อย่าขี้โกงกัน ขี้โกงอะไร มันเป็นวัตถุกับพืช วัตถุกับพืชไม่ใช่ตัวสัตว์ วัตถุกับพืชคือสิ่งที่สัตว์มีสัตว์เป็นสัตว์ จะต้องการหรือไม่ต้องการ สัตว์เดรัจฉานเขาก็เหมือนกันวัตถุพืช เขาก็ต้องการหรือไม่ต้องการในตัวเขา ตามฐานะของสัตว์เดรัจฉาน คน ก็ต้องการตามฐานะของคน แล้วอย่าทุจริตกันอย่าโกงกันอย่าอะไรกัน เอาแต่ของที่เขาให้เขาไม่ให้คุณก็ทำเอาเอง เป็นสิทธิของคุณมันก็ไม่มีทุจริต ไม่มีการ ไปละเมิดกันอะไรกัน ส่วนคุณจะให้เขาคุณก็ให้เขาก็ก็ดี ทำทานก็ดี การเสียสละก็ดี ยิ่งเสียสละทางกายเสียสละทางวาจา เสียสละทางจิตเลยเกิดมาเป็นผู้เสียสละ เป็นผู้มีแต่ให้ และไม่ต้องการอะไรตอบแทนเลยให้ โดยสาเปกโข ทานโดยไม่ต้องมีภพไม่มีชาติ ไม่มีไอ้หวังไอ้หวังตายสิ้นหมดแล้วไอ้หวังตายสิ้น นะ จบเลยนะคนที่ไม่มีไอ้หวังแล้วเนี่ยหวังตายสิ้นนี้ เสร็จเลย ลอยตัวเลย บินบนเลย
<laughs>
หมดความสมหวัง
ครับ
บินบนเลย ลอย เป็นผู้หลุดพ้นลอยตัว บินบน หมดความหวังไม่ต้องสมหวังอีกแล้ว นี่ทุกอย่างมันจะลงตัวอย่างนี้หมดเลย อาตมาพูดนี่หมายถึงคนคนหนึ่งที่ชื่อสมหวังและชื่อบินบนด้วย เห็นไหมว่ามันสภาวะธรรมลงตัวหมดเลย ส่วนคนที่เป็นพระอินจรนะลงมาเดินดินหมดเลย
อยู่อยู่บนฟ้า
พระอินจรคือจริน
ครับ
จรินลงมาเดินดินหมดเลย ท่านเดินดินก็ชื่อจริน นี่ลงตัวหมด มันเป็นสภาวะธรรมที่จริง อาตมานี่เป็นมงคลอันอุดม ลงตัวไหม แล้วมาแผ่เป็นความรักกระจายให้แก่ทุกๆคน กระจายอะไรกระจายโพธิ โพธิรักไม่มีไม่มีมีสบกรันนะแต่รักอาตมานี่ไม่มีสบ มีนัยยะสองอย่าง ทั้งรักที่ไม่มีสบทั้งโพธิรักษะเพราะงั้นอาตมามารักมนุษย์มวลมนุษย์ก็มาแจก โพธิเพื่อรักษาโพธิ เพื่อเป็นคนรักษาโพธิ ต่อยอดไม่ใช่ต่อยอดสืบทอด ของโพธิพระพุทธเจ้า คือโพธิรักษะ ตนเองมีมงคลตนเอง เมื่อตนเองมีมงคลอนุดม ดีมากพอ ก็แผ่เผื่อแก่คนอื่น กระจายแบ่งแจกด้วยความรักให้แก่คนอื่น อย่างนี้เป็นต้น ที่อาตมาขยายความเอามนุษย์เอาตัวตนบุคคลมาประกอบในการที่จะในการอธิบายสัจธรรม เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าชื่อสิทธัตถะ ก็ต้องแน่นอนลงตัวเป็นผู้ที่สำเร็จแล้วเรียบร้อย เป็นผู้มีสารัตถะอันสูงสุด สำเร็จบรรลุ อัตถสิทธัตถะ สิทธะแปลว่าผู้ที่สำเร็จหมดแล้ว สำเร็จอะไรอัตถะสัจธรรมทุกอย่าง สิทธัตถะ ทำไมต้องแม่มารดาพระพุทธเจ้าต้องชื่อสิริมหามายา ก็ความเกิดที่เป็นความเกิดนี่แม่เนี่ยผู้ให้ความเกิดเนี่ย ทางโลกก็เป็นแม่มารดาที่ก่อเกิดตามรูปธรรมอย่างนั้นแน่ แต่จริงๆแล้วแม่ของสิทธัตถะนะ มีตัวตนอยู่แค่เจ็ดวัน เป็นพลังงานชนิดหนึ่ง พลังงานที่ทำให้ถึงขั้นเจ็ดวันก็ เที่ยงแท้แล้วจบจบเอาแค่นั้น ไม่เอามากกว่านั้น พอทำงานปุ๊บเดี๋ยวก็หายไป ทำงานให้เกิดเกิดอะไรเกิดสิทธัตถะ เกิดได้แล้วมีตัวตนของสิทธัตถะเกิดแล้วเจ็ดวัน สิริมหามายาก็ต้องหายไป นี่สัจจะมันลงตัวอย่างนี้หมด อาตมาปางเจ็ด จึงมีความลงตัวบ้างบินบนเป็นต้นสมหวังหรือเดินดินจริน จรินพระอินทร์จรเป็นต้น มันลงตัวหลายๆคนทั้งนั้นน่ะ ไม่อยากขยายความไปไปเดี๋ยวจะมาเล่นลิเกพวกนี้อีก เอาพยัญชนะเอาชื่ออะไรมา พูดกันแล้วก็เลอะเทอะไปอีก แต่ถ้าเผื่อว่าปฏิบัติธรรมแล้วจะเข้าใจถึงรูปกับนาม ถึงชื่อนาม กับตัว บุคคลผู้นั้นผู้นั้นผู้นั้น สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่เรื่องสมมุติหรือไม่ใช่เรื่องบังเอิญแต่ ผู้ที่อยู่ในกรอบของสัจธรรมจะมีความ แต่ทั่วไปเนี่ยนะก็สเปะสปะไปตามเรื่อง แต่ผู้ที่เข้ากรอบของสัจธรรมมาแล้วเนี่ย จะมีอย่างเงี้ยชื่ออย่างเงี้ย นามมันจะ ลงตัว นะนามมันจะมีสัจธรรมในเนื้อหาของมัน นะแล้วก็ไม่ต้องไปมุ่นไป มัวเมากับมันนะ ปฏิบัติธรรมเนี่ยเราจะมีสัจจะที่จะรู้ แจ้งอะไรต่ออะไรไปอีก